เองใช่ไหม อันนี้คือทำลายตัวเองคุณอาจารย์รู้เราสามารถเข้าไปได้ นะครับเขาก็จะคิดตามเราตามจำนวน per click กันแหละ ครับ2 เมกนะครับเพื่อให้เกมเราเล็กที่สุดเนาะ8 เมก4เพลงไว้เท่าไหร่ละ8 4 32นะครับ32 เมกนะเหลือแค่เพลงนะครับเห็นไหม2 เมกนะครับถ้า apply ปั๊บ
เข้าใจง่ายดีครับ คิดว่าน่าจะไปทำเกมได้ทันทีครับหลังจากจบคอร์ส
อาจารย์สอนเข้าใจง่ายครับ สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงครับ
สอนก็เข้าใจง่ายครับผมก็ อธิบายเป็นขั้นเป็นตอนดีครับ
สอนได้ดีมากเลยครับ ก็เข้าใจง่ายและอธิบายโดยละเอียดนะครับสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานเลยก็สามารถที่จะเรียนรู้ตรงจุดนี้ได้ จากเกมที่เคยคิดว่ามันยากๆแต่พอมาเรียนเนี่ยมองว่าบางทีมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดอะไรเงี้ยครับ
อาจารย์ใจดีมากเลยค่ะ อาจารย์คือค่อยๆสอนค่อยๆอธิบายแต่ละเรื่องแต่ละเนื้อหาเนี่ยค่ะทำให้เข้าใจถึงขั้นตอนวิธีการทำเกมอะค่ะว่าต้องทำยังไงบ้างอะไรบ้างอะค่ะ
ค่ะ แล้วก็รู้สึก
ประทับใจตรงแกสอนด้วยตัวเองอะครับสอนเหมือนกับสอนจากมือทำอะครับละเอียดได้ดี
แต่เวลาเรื่องการใช้งาน Unity เพราะว่าถ้าเกิดไปเรียนเองก็ ไม่ค่อยคล่องภาษาอังกฤษเท่าไหร่
ค่ะ
ก็ได้ความรู้เยอะเลยครับ
คือตั้งแต่ คำสั่งที่สำคัญอาจารย์ก็ list มาให้ ได้เรียนรู้กันนะครับมันจึงเป็นอะไรที่สำคัญในการนำไป apply ใช้กับเกมต่อๆไปที่เราอยากจะทำตามไอเดียที่เรามีครับผม
ใจคืออาจารย์ละแบบเป็นกันเองมาก
ค่ะ
ผมก็เห็นมาเรียนก็เห็นภาพได้เห็นภาพรวมๆ
ดีครับเข้าใจ
สอนดีชอบ
รู้สึกว่าเกมมันก็ใกล้ตัวมากขึ้นจากเด็ก
เออนะใช่ ไม่ได้ยากอย่างที่แบบ
เป็น instantiate เราทำเป็น prefab เรียบร้อยแล้ว เราใส่ไปที่ script input test เพื่อ instantiate วงเล็บแล้วก็จบด้วย semicolon นะครับ
ใครที่อยากจะทำเกมให้มาเรียนซะ เพราะว่าหนึ่ง มันทำได้จริงๆสองมันไม่ได้อย่างที่ยากอย่างที่คิดสาม อาจารย์เอาใจใส่มาก
รู้สึกว่าก็สอนดีนะคะ ก็ทำความเข้าใจได้ดี สามารถที่จะนำไปต่อยอด ในการศึกษา เกี่ยวกับเรื่องการเขียนเกมด้วย Unity
ครับต้องขอชมเชยจากใจจริงเลยว่าอาจารย์ที่สอนนี่ทุ่มเทกับเรามากเลยนะครับ
ถ้ากลับมาเดี๋ยวจะอธิบายทีหลังว่าคืออะไรนะครับเขียนแบบนี้ตามไปก่อน
เข้าใจง่ายครับสอน
สงสัยอะไรก็ถามอะไรก็ได้คำตอบรวดเร็วดีครับ
ก็สามารถทำตามได้เลยจากที่ ไม่รู้เรื่องมาก่อน
รู้เพิ่มเติมมากมายนะครับจากที่ไม่เคย รู้มาก่อนเลยแล้วก็ได้ไอเดียเพิ่มเติมมาก
ไม่เคยรู้เรื่องเลยเปิดออกมานี่งงกับทุกอย่างที่อยู่หน้าจอ ตอนนี้เข้าใจ เยอะพอสมควรครับ สามารถเอามาต่อยอดได้หลายอย่างมาก
สอนได้เข้าใจง่ายครับ ไม่ง่วงเลยครับ ชอบครับชอบ
ความรู้เยอะครับเพราะว่าจะไม่ค่อยมีความรู้ด้านนี้ ก็เป็นพื้นฐานเอาไปต่อยอดแล้วก็เอาไปใช้ด้านอื่นได้อีกเยอะครับ
ทำให้เราได้ทราบ พื้นฐานแล้วก็ สามารถที่จะนำไป ต่อยอด ในการพัฒนาเกม
ไม่เคยรู้เรื่องเลย ก็สามารถที่จะ ผลิตเกมได้
You can make any shape, whatever you want, okay? But just snap it, just move it to just use Control V and make parents and child. Yeah, you can scale also. โอ้นี่นะครับสีสวยงามเหลือเกินนะครับสีโปรนะครับ